คุณรู้หรือไม่นี่คือ 3 นักเตะที่อายุ 40 แล้วยังไม่เลิกค้าแข้ง อันดับที่ 3 หลายคนคงรู้จักกับอันเต้เซนเตอร์แบ็กเสือใต้คว้าแชมป์บุนเดสลีกามาถึง 5 สมัยติดต่อกัน ปัจจุบันยังค้าแข้งให้กับนีซแถมยังเป็นกัปตันทีมอีกด้วย อันดับที่ 2 อีกหนึ่งเซนเตอร์แบ็กฟิลิเป้ เมโล อดีตลงเล่นให้กับทีมชั้นนำมากมาย ทั้งฟิออเรนติน่า ยูเวนตุส กาลาตาสราย อินเตอร์มิลาน และยังคงค้าแข้งให้กับฟูมิเนนเซ่โดยจะหมดสัญญาในปี 2024 ครับ อันดับที่ 1 เปเป้ เรน่า ผู้รักษาประตูดีกรีแชมป์โลก มือเซฟลูกทองคำไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล นาโปลี บาเยิร์น มิวนิก เอซีมิลาน ลาซิโอ ซึ่งปัจจุบันยังอยู่ในตำแหน่งให้กับบียาร์เรอัล จะหมดสัญญาในกลางปีหน้า 2024 นี้แล้ว ฝากติดตามรับทีเด็ดช่องบอลเซียนกันนะครับ